พลพรรคนักปรุง
มาทำเค้กชิฟฟ่อนกันดีกว่านะครับ เค้กชิฟฟ่อนสูตรนี้พลดัดแปลงมาจากเค้กชิฟฟ่อนนมที่ทำไว้ให้กับ ผลิตภัณฑ์นมข้นจืดฟาลคอนนะครับ โดยที่พลใส่รสชาติของช็อกโกแลตแล้วก็กล้วยหอมลงไปนะครับ ออกมาได้ความหลากหลายความแตกต่างในรสชาติที่ต้องบอกว่าใครๆก็ชอบครับ เค้กชิฟฟ่อนสูตรนี้นะครับเราต้องมีพิมพ์ชิฟฟ่อน รูปทรงเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับลองถอดได้ 2 ชิ้นแบบนี้สาเหตุที่ถอดได้เพราะว่าพิมพ์เหล่านี้ครับเราจะไม่ทาเนยไม่ทาน้ำมันใดๆทั้งสิ้นเราจะปล่อยให้เค้กเนี่ยติดกับตัวพิมพ์แล้วเมื่ออบเสร็จแล้วเราจะตีลังกาเขาแบบนี้นะครับทำให้ตัวเค้กเนี่ยไม่ยุบเวลาที่เย็นลงแล้วเราค่อยใช้มีดสไลด์ตัวเค้กออกจากพิมพ์นะครับอุณหภูมิที่ผมใช้อบ 200 องศาเซลเซียสใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนตอนนี้ตั้งเตาอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบของกล้วยก่อนนะฮะขอให้ใช้เครื่องชั่งนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากล้วยเนี่ยลูกใหญ่ลูกเล็กไม่เท่ากันสูตรนี้พลใช้กล้วยทั้งหมด100 กรัมนะครับเราก็ปอกกล้วยเข้ามาก่อนเดี๋ยวเราจะต้องบดนะครับก่อนที่เราจะบด เราหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับจะได้ง่ายบดครับผม และเพื่อความหอมนุ่มอร่อยยาวนานนะครับพลก็จะใส่นมฟาลคอนนะครับซึ่งเป็นนมคืนรูปปรุงแต่ง sterilize ตัวนี้นะครับเราต้องชั่งน้ำหนักนิดหนึ่งเพราะผมจะใส่ทั้งหมด100 มิลลิลิตรนะครับปกติแล้วเวลาที่เราทำเค้กชิฟฟ่อนนะครับเราจะใช้น้ำมันครับวันนี้เราใช้เป็นน้ำมันรำข้าว50 กรัมครับ เราก็คนให้เข้ากันนะครับ นอกจากส่วนประกอบของกล้วยแล้วนะครับเค้กสูตรนี้ยังมีรสชาติของช็อกโกแลตด้วยครับซึ่งรสชาติของช็อกโกแลตสูตรนี้นะครับจะมาจากผงโกโก้ของทิวลิปตัวนี้ครับพลเลือกใช้ผงโกโก้ชนิดสีเข้มตราทิวลิปนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเขาผลิตจากเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกานะครับซึ่งผงโกโก้ตัวนี้ใช้ทำบราวนี่ก็อร่อยทำเค้กก็อร่อยทำเครื่องดื่มก็อร่อยนะครับอันนี้เราชั่งออกมาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งผมจะเอาลงไปรวมกับแป้งเค้กเอาไว้เลยนะครับนอกจากนั้นในส่วนประกอบของแห้งของเราก็จะมีส่วนประกอบของเกลือด้วยนะครับเล็กน้อยใส่รวมกันไว้ครับในการทำเค้กชิฟฟ่อนนะครับเราจะใช้ไข่ทั้งหมด5ฟองครับวันนี้ซึ่งเราจะต้องแยกไข่แดงไข่ขาวนะครับเราจะใช้ไข่ขาว5ฟองแต่ไข่แดงเราจะใช้แค่4ฟองเท่านั้นครับ ชามไข่แดง ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ตีน้ำตาลทรายกับไข่แดงให้เข้ากันครับใส่ส่วนประกอบของกล้วยน้ำมันและก็นมฟาลคอนที่เราเตรียมไว้ลงไปครับตีต่อให้เข้ากันดี ร่อนส่วนประกอบของแห้งที่เราเตรียมไว้ใส่ตามลงไปครับ ตีให้เข้ากัน สำหรับส่วนประกอบของไข่ขาวนะครับเราจะใส่ cream of tartar ลงไปเล็กน้อยครับ cream of tartar จะช่วยให้โครงสร้างของไข่ขาวแข็งแรงครับ ตีไข่ขาวให้ฟูดี ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปทีละน้อยครับ ตีจนไข่ขาวของเราตั้งยอดดีครับหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราจะทำเนี่ยนะฮะ เราเอาส่วนประกอบของช็อกโกแลตเนี่ยครับใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับตะล่อมครับ พอใกล้ที่จะเข้ากันนะครับใส่ที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันดีครับ ที่เหลือเราก็แค่ใส่ส่วนประกอบลงในพิมพ์ครับผม เค้กของเราพร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วนะครับเรากระแทกเบาๆแค่ครั้งเดียวครับ เข้าเตาอบได้เลยครับชิฟฟ่อนเค้กสูตรนี้ใช้เวลาอบเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับ เค้กของเราสุกดีแล้วนะครับเอาออกจากเตานะครับเสน่ห์ของเค้กชิฟฟ่อนนะครับคือความเบาครับเราจะพักให้เขาเย็นตัวลงที่อุณหภูมิห้องในลักษณะตีลังกาแบบนี้ครับตอนนี้นะฮะเค้กติดทั้งพิมพ์เลยการที่เราจะเอาออกมาได้นะครับเราต้องใช้มีดนะครับตะไบนะครับไปตรงข้างๆพิมพ์เค้กกดให้เขาแนบไปกับพิมพ์นะครับมิฉะนั้นมันก็จะกินเนื้อเค้กของเราไปด้วย เอาละเสร็จแล้วนะครับตรงกลางก็ติดเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราก็ต้องเอามีดลงตรงกลางด้วยครับ เราก็จะยกเค้กของเราออกมาได้แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คว่ำออกมาได้เลยครับ ก่อนเสิร์ฟนะครับ ผมโรยด้วย ผงโกโก้เล็กน้อยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเค้กตัวนี้เป็นเค้กที่มีหน้าตาเรียบๆนะฮะแต่ความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือตัวเนื้อเค้กนี่แหละครับเนื้อเค้กจะมีลักษณะที่เบาแล้วก็นุ่มมากส่วนมากเวลาที่รับประทานนะครับเราไม่ต้องทำครีมหรืออะไรมาปาดหน้าก็อร่อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ